ชื่นชมเขาในฐานะนักแสดงตั้งแต่ยังเด็กๆกันอยู่นะครับก็ชื่นชมเขาในนักแสดงไม่ต่างจากคนไทยทั่วไปที่ก็ชื่นชมเขากันครับแต่ก็ไม่ได้มีมากไปกว่านั้นในตอนแรกนะครับพอตอนที่สองก็พอได้มาเป็นเพื่อนรู้จักกัน แล้วก็มีอะไรคล้ายๆกัน ก็ มีการพูดคุยกันบ้าง เจอกันตาม งานต่างๆบ้าง เจอกันตามที่เล่นของลูกบ้างก็ทักทายแล้วก็มีความหวังดีให้กับกันและกัน ผมคิดว่าผมก็เข้าใจความเหนื่อยของเขานะครับ แล้วก็ในเรื่องที่จะต้องทั้งทำงานด้วย ต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็ต้องดูแลลูกสาวทั้งในเรื่องของเวลาในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของจิตใจ ผมเองก็ไม่ต่างจากเขา เขาคิดว่าเขาเข้าใจจากผมเหมือนกันว่าสิ่งที่ต้องเจอมันก็ไม่ใช่สิ่งง่าย ๆ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประสบมาด้วยตัวเอง แล้วก็คงจะคล้ายๆกับคุณแอฟเหมือนกันที่ยังต้องทำงานด้วย แล้วก็เลี้ยงดูลูกไปด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย มันก็เป็นอะไรที่ถ้าได้เจอคนที่มีอะไรคล้ายๆกัน ก็สามารถที่จะเปิดใจกันได้ง่าย แล้วก็พูดคุยกันได้